สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ตามนี้ ก็มาตามคำเรียกร้อง มาตามคำเรียกร้อง คือตัวเอเองเนี่ยไม่ได้ทำคลิปทายดวงความรักเน้นๆน่ะ มานานมากนะ หลายเดือนประมาณ 7-8 เดือนได้อะ ที่ว่าไม่ได้ทำคลิปทายดวงความรักเน้นๆนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอมรสุมโควิดค่ะ เจอมรสุมโควิดก็เลย ไม่ได้ทำคลิปทายดวงความรักเน้นๆเนี่ยมานานแล้ว ทีเนี้ยคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปทำนายดวงความรักเน้นๆของชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งอาจารย์นะคะ อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีวิธีการตัดเวลาต่างกัน บางท่านก็ตัดตามเดือนไปเลย บางท่านก็ตัดตามกันมา บางท่านก็ตัดแบบฝรั่ง บางท่านก็ตัดแบบไทยนะคะ แต่ของเอ๋เนี่ยจะตัดตามการโคจรของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยจะโคจรนะคะ ย้ายราศีทุกๆ 30 วันค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 16 ถึง 15 ของทุกเดือนอยู่แล้ว ในส่วนของลัคนาเนี้ย ถ้าคนที่เคยเรียนโหราศาสตร์ชั้นสูงจะรู้ดีว่าการตัดลัคนามันมีหลายแบบ ถ้าเป็นอินทพาธบาทจันทร์เนี่ยก็จะมีการตัดลัคนา 6 แบบเลยทีเดียว ในส่วนของเอ๋เนี่ยก็จะเป็นการตัดลัคนาตามเวลาเกิดนะคะ นั่นก็คือว่าท่านที่เกิดในลัคนากันกับท่านที่เกิดในราศีกันก็สามารถดูดวงนี้ดูคลิปนี้ได้ โดยที่ว่าตัวเอ๋เองก็มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ไทยค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของตัวลัคนาเนี่ยต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์โหราศาสตร์เว็บไซต์พยากรณ์ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นการดูแบบตัดลัคนานะคะ ทีนี้นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการดูโดยการใช้โหราศาสตร์ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นไพ่นะคะ ไพ่ภูมิปัญญาโบราณนะคะ ไพ่เป็นไพ่ยิปซีเนี่ยแหละค่ะ ไพ่ทาโร่ภูมิปัญญาโบราณนะคะ อันนี้ก็ Romance Angel ค่ะ Romance Angel อันนี้ไพ่ทาโร่นะคะ เป็นไพ่ทาโร่มันมี 79 ใบนะคะ ชุดนี้เป็นไพ่เทพนิยายทำนายรักนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดดวงชาวราศีกันย์กันก่อนนะคะ โอ้ย คือไม่ได้เป็นหวัดนะ คือมันมีอาการเหมือนคนจะเป็นหวัด มีอาการเหมือนคนจะเป็นหวัดเนี่ยแหละ มันจะแบบฟึดฟัดฟึดฟัด เจ็บคอนิดหน่อย <coughs> แต่ทีเนี้ย คือเอ๋ทานวิตามินซีเข้าไป ทานผักเยอะหน่อย นอนเยอะหน่อย ทานอาหารเสริม นะคะ แต่ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างดีอะ แล้วพอทานพวก กลูตาไทโอนเข้าไปมันจะขาวไว เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวอะเนอะ ถ้าทานพวกกลูตาไทโอนทานคอลลาเจนเนี่ย ผิวมันก็จะ ฟุบเป็นกิ้งก่านะคะ จากตอนแรกคือพวกลูกผสมส่วนใหญ่ผิวจะดำเร็วขาวเร็วอยู่แล้วอะ เพราะเอ๋เป็นลูกผสมไง ก็ถ้าหน้าหนาวก็จะขาว ถ้าหน้าร้อนก็จะผิวจะออกคล้ำๆนะคะ คล้ำ อันนี้นะคะก็จะใช้ไพ่เทพนิยายทำนายรักเปิดดวงชาวราศีกันนะคะ มาไหว้ครูกันก่อนนะคะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอบูชาครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์และยิปซี ข้าพเจ้าขอให้คำทำนายทายทักออกมาแม่นยำและเด่นชัดในทุกด้าน ขอบูชาคุณครูนะคะ ต้นตำรับผู้คิดค้นไพ่ยิปซีคนแรกนะคะ แม่หมอสไลดานะคะ คนที่คิดค้นไพ่ยิปซีคนแรก ที่มรณะไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน นะคะ ทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นนะคะ ยิปซีนี่ก็อายุ 2,000 ปีแล้ว คนคิดค้นคือชนเผ่ายิปซีค่ะ ชนเผ่ายิปซีคิดค้น ก็คือแม่หมอสไลดาเนี่ยคิดค้น แล้วก็ ครั้งแรกเลยนะ เริ่มแรกอะมี 19 ใบ มีแค่ 19 ใบ แม่หมอสไลดาเอากระดาษแข็งมาวาดเป็นรูปสี แม่หมอสไลดาก็เป็นคนอินเดียผิวดำที่อพยพจาก ประเทศอินเดียเนี่ยแหละ แล้วก็ขึ้นเข้าไปยุโรป แล้วก็ไปอยู่ ก็มันผ่านมาเป็นพันๆปีอะ ชนเผ่ายิปซีก็เร่ร่อนไปทั่วยุโรป แล้วก็ข้ามไปอเมริกา ขอคุณครู คุณของครู ครูไพ่คนแรก คนที่คิดค้นไพ่ยิปซีคนแรก ขอให้มีความแม่นยำนะคะ ในคลิปนี้ ก็จะปฐมบทโดยการใช้ไพ่เทพนิยายก่อนแล้วกัน เพราะว่าความรักของคนน่ะ มันก็คล้ายๆนิยาย บางคนก็เน่า น้ำเน่า บางคนก็ <chuckles> เหมือนหนังโรคจิตอะไรแบบนี้ ตายละ ร้องไห้ <laughs> อยากได้ผัวเขา <laughs> ผัวเขาหล่อมาก ไม่ใช่นะคะ ใบที่2นะคะ โอ้ นางฟ้าตกสวรรค์ <laughs> <laughs> โอ้พลายทะเลนะนี่ นี่ผีพลายนะนี่ โอ้ เทพธิดาพิน ผู้ดีดพิณที่งดงาม เอลฟ์ พูดไพลนะคะ พูดไพลใส่ เอลฟ์ Queen of Pentacles อลิสในแดนมหัศจรรย์ อลิสก็เป็นคนสองโลก เป็นคนในโลกมนุษย์ แล้วก็เป็นคนในโลกของอีกมิติหนึ่ง โอ้ ช่างเจ็บปวดเหลือเกิน โอ้ รอความหวังอัน ฉันเปล่าเปลี่ยวใจ ฉันไม่มีอะไรทำ ฉันอ่านแต่หนังสือ กองนี้ทายมันนะเนี่ย โอ้ มีไพ่แม่มดขึ้นด้วยอะ ไพ่ภูมิปัญญาโบราณ ไพ่ภูมิปัญญาโบราณนะคะ ขอเปิดดูสักหน่อย 5 ใบ ดูว่ามันจะ เอ๋มองว่ากองนี้มันจะมีคนอยู่ประมาณ5แบบเลยนะ ทั้งผู้หญิงที่มีแฟนเด็กด้วยอ่ะ เพราะว่ามันมีไพ่ Queen of Pentacles 1 มีไพ่ อ๋อ มีผู้ชายขึ้นด้วย คนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้มันจะมีผู้ชายด้วย มีผู้หญิง มีผู้ชายนะคะ แล้วก็ โอ้ มีผู้ชายขึ้นอีกแล้ว เอ๊ะ อ่ะ มีผู้หญิงขึ้น แล้วผู้ชายขึ้น คลิปนี้เนี่ยจะมีผู้ชาย คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีผู้ชายเข้ามาดูมากกว่าผู้หญิง นะ จะมีผู้ชาย3ลักษณะ ผู้หญิง2ลักษณะ เต้นเต้นเต้น ผู้ชายที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้เนี่ยนะ มีทั้งคนหนุ่มและก็คนแก่ มีทั้งคนหนุ่มแล้วก็คนแก่นะ มีทั้งคนโสดนะคะ หนุ่มโสด เลี้ยงหมา ไม่ทำอะไร เลี้ยงหมา ชอบ มิวสิก ชอบร้องเพลง เป็นคนชอบดีดกีตาร์ ชอบดีดกีตาร์ ชอบร้องเพลง ชอบเล่นกับแมว ชอบเลี้ยงหมา กับคนที่แบบเป็นมนุษย์ทำงานนี่แหละ เดินทางบ่อย แล้วก็ผู้ชายที่อายุมากหน่อยที่ว่าอยู่กับบ้านเงี้ย ว่างๆ แล้วก็มีเป็นผู้หญิงที่ทำงานในแวดวงศิลปะด้วยนะ เป็นสถาปนิก เป็นนักออกแบบ เป็นมัณฑนาศิลป์น่ะ แล้วก็อาจจะมีผู้หญิงอยู่กลุ่มนึงอ่ะ ที่เอ๋มองว่าอาจจะเป็นพวกที่แบบ เต้นรูดเสาอ่ะ เป็นพวกที่แบบเกี่ยวกับพวกแดนซิ่ง นักร้อง นักเต้น เป็นแดนเซอร์ เป็นนักร้อง เป็นนักเต้น เป็นแดนเซอร์เนี่ยได้ กลุ่มนึง กับกลุ่มนึงอ่ะเป็นคนที่ work at home อันนี้คือ work at home อันเนี้ยเป็นพวก work at home อาจจะเป็นคนที่ ทำงานอยู่กับบ้าน เป็นขายของออนไลน์ก็ได้นะ เป็นพวกทำงานอยู่กับบ้าน แล้วก็เป็นพวกที่เป็นพวกศิลปินก็มี เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นนักเต้น แล้วก็มีผู้ชาย3แบบนะ ทั้งคนที่แบบอายุเยอะแล้วนะ อยู่กับบ้าน แล้วก็คนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ คนที่ออกจากบ้านเดินทางทุกวัน คนที่ออกจากบ้านเดินทางทุกวันอะไรแบบนี้ ซึ่งก็มีอยู่ คือคนที่จะเข้ามาดูกองนี้เอ๋มองว่ามีทุกราศี หรือเปล่า ไม่ใช่สิ คือคนที่เข้ามาดูกองนี้ก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงแหละ แต่อาจจะแบบ ก็เป็นไปได้นะ อาจจะแบบ ผู้หญิงที่เกิดราศีเมษ แต่ว่าลัคนาอยู่กัน ก็อาจจะมาดูกองนี้ หรือผู้หญิงที่เกิดราศีธนู แต่มีแฟนราศีกันก็แอบเข้ามาดูกองนี้ก็ได้ เพราะว่าคือกองเนี้ย เอ๋มองว่าเป็นกองที่มีความรักที่ไม่สมหวังนะ ไม่สมหวัง คืออิทธิพลของไพ่เนี่ย ซึ่งใบแรกมาเลยนะ ใบแรกเนี่ยมันมีพลังงานอัน โอ้ แบบ น้ำตานองหน้าแบบ ฉันล็อกหัวใจของฉันแล้วนะ เนี่ยที่หัวใจของฉันเนี่ย ที่หัวใจของฉันนะ เธอเห็นรูตรงนี้ไหม เนี่ยมีรูที่หัวใจนี่คือกุญแจ ถ้าเธออ่ะอยากจะไขเข้ามาในหัวใจของฉันเนี่ยนะ เธออ่ะต้องใช้ความลำบากหน่อย เพราะว่าลักษณะก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ เธออ่ะเคยผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตรักมาก่อน เคยมีความรัก แล้วก็ผิดหวัง อาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็ได้ คือเป็นแม่ม่ายเป็นพ่อม่ายมีความรักที่ผิดหวัง ทุกวันนี้เหมือนเป็นโดนสาป เหมือนนางฟ้าที่ถูกสาป เหมือนนางฟ้าที่ถูกพระเจ้าสาปให้ตกสวรรค์ คุณไปทำกรรมอันใดมาจากเคยอยู่บนสูงสุดก็ล่วงลงมา เคยมีผัวเลี้ยงดูสุขสบาย เคยได้เงินวันละใช้ได้เงินใช้วันละพันสองพันหรือเป็นคนที่แบบเคยมีผู้ชายเลี้ยงดู แต่ว่าทุกวันนี้ไม่มีคนเลี้ยงดู นี่คือไพ่บอกนะ เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าอันเนี้ย มันคือ5เหรียญนี่คือ5เหรียญ5เหรียญคือขาดทุน หมดตัวไม่มีตังค์ เป็นนางฟ้าตกสวรรค์นะคะนี่คือ5เหรียญ Five of Pentacles Eight of Wands มันเหมือนกับว่า มีความหม่นหมองที่เกิดขึ้นในจิตใจ เป็นช่วงที่แบบ ในอดีตอะเคยรวยแต่ตอนเนี้ยไม่มีคนเลี้ยงดูเคยในอดีตเคยมีงานทำแต่ตอนเนี้ยไม่มีงานทำเพราะว่า5เหรียญคือมันไม่มีตังค์เรื่องของเรื่อง อันนี้เขาเรียกแฟนต่างชาติเนี่ยคือคุณได้แฟนเพราะว่าอันนี้คือรูป นางพรายพรายทะเลพรายทะเลก็คือคนละเผ่าพันธุ์เป็นพรายทะเลก็จะเป็นคนละเผ่าพันธุ์กับเราก็คือว่าคนที่ อยู่ในราศีกันอ่ะคุณอาจจะมีแฟนเป็นคนต่างชาตินะ ได้ควีนดาบด้วยแล้วก็ควีนดาบจะเป็นพวกแม่ม่ายควีนเหรียญจะเป็นพวกที่แบบมีแฟนเด็ก ได้แฟนแก่อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่า คือ คุณน่ะ เป็นคนที่สวยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คุณมั่นใจในความสวยตัวเองมากเลยแบบว่า คือคุณน่ะมั่นใจในความสวยมั่นใจในความมีเสน่ห์ของตัวเองอะ คือคุณนะมั่นใจในความสวยมั่นใจในความมีเสน่ห์ของตัวเองมั่นใจในความสามารถของตัวเองมั่นใจในหลายๆอย่างที่ตัวเองมีโดดเด่นแต่นั่นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เพศตรงข้ามอ่ะเขาไม่โอเคกับคุณเพราะว่า คุณน่ะเป็นคนที่เก่งคุณเป็นผู้ชายที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเก่งจนเพศตรงข้ามอิจฉาคุณเก่งจนแฟนคุณอิจฉาเหมือนกับว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งสวยแซ่บเก่งคุณเรียนจบปริญญาโทน่าจะต่อด็อกเตอร์แล้วเหมือนกับว่าเกินหน้าเกินตาแฟนน่ะคือเหมือนกับว่าคือเหมือนคุณน่ะ ฉลาดคุณเรียนเก่งผู้หญิงบางคนนะ กำลังจะเรียนจบรามแต่แฟนน่ะขอให้ไปลาออกจากรามให้มาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเพราะว่าแฟนจบแค่ม.6 แฟนจบแค่ม.6 แล้วผู้หญิงน่ะเหลือเก็บอยู่อีก4วิชานะอีก4วิชาจะเรียนจบได้ปริญญารามแต่ผู้ชายขอให้ไปลาออก แล้วความรักทำให้คนโง่สุดท้ายเธอก็ลาออกแล้วก็มาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านแล้วช่วงที่เลี้ยงลูกอยู่กับบ้านผู้ชายก็ไปมีเมียน้อยตอบแทนบุญคุณเมียตัวเองที่ลาออกจากรามทั้งที่รามมันไม่ต้องลาออกทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจไงก็ ไปสมัครเรียนรามใหม่ก็ย้ายหน่วยกิตได้ก็คือที่เรียนเก็บมาเนี่ยก็โอนย้ายหน่วยกิตได้ก็เสียประมาณ100กว่าบาทก็คือเหมือนกับว่าคุณมีความรักที่แย่ๆในอดีตอะเหมือนในอดีตเจอคนรักที่เห็นแก่ตัว เจอทรยศเจอนอกใจควีนดาบเนี่ยก็คือว่า เจอความรักที่มันเจ็บปวดอะ คุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยนะ แต่คุณน่ะไม่สมหวังในความรัก ความรักของคุณนะ ในอนาคตเนี่ย คุณจะเจอคนที่ลักษณะเป็นพวกแบบ นี่คือ เพย์บอย เพย์เกิร์ล เป็น เพย์เกิร์ล ในเดือนกุมภา 2564 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เนี่ย คุณจะเจอความรักกับพวก เพย์บอย เพย์เกิร์ล อะ เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงหลั่นล้า เป็นผู้หญิงหลั่นล้า ที่จะเข้ามา แล้วก็ จะมีความรักกับผู้หญิงที่แก่กว่าด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะได้แฟนที่แก่กว่าเยอะ มันจะมีคนสองลักษณะเข้ามา ก็คือผู้หญิงหลั่นล้า ก็เป็นพวก ผู้หญิงเจ้าชู้ เป็นผู้หญิงเจ้าชู้ กับผู้หญิงที่แก่กว่ามาชอบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณมีดวงที่จะได้เมียแก่กว่านะ ช่วงเดือนกุมภาเนี่ย มันจะมีคนมาติดพันคุณ แล้วคนคนนี้เขาอายุมากกว่าค่ะ อายุมากกว่า อลิส นี่คือ อลิสในแดนมหัศจรรย์ ก็คือ อลิสในแดนมหัศจรรย์ก็เป็นเทพนิยายกริม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ตีนะ มันเหมือนคุณเป็นคนสองโลกอะ สองโลกนะ ลอลิง เป็นคนที่เหมือนแบบ คุณสามารถเข้าถึงสิ่งที่คนอื่นเข้าไม่ถึง คุณอาจจะฝันว่าขึ้นไปบนสวรรค์ อาจจะฝันว่าไปนรก อาจจะฝันว่าไปอยู่ในที่อีกที่หนึ่ง อลิสในแดนมหัศจรรย์เป็นตัวแทนของคนที่ทะลุมิติ คุณสามารถเข้าถึงสิ่งที่คนอื่นเข้าไม่ถึงอ่ะ คุณโลกไม่ได้มีแค่โลกเดียว โลกใบนี้ไม่ได้มีโลกเดียว มีมิติคู่ขนาน มีนรก มีสวรรค์ มีภพบาดาล มีภพพญานาค คุณอะสามารถเข้าถึงสิ่งที่คนอื่นเข้าไม่ถึง คุณอาจจะนั่งสมาธิแล้วก็ถอดจิตไปเที่ยวไหนต่อไหนได้ อะไรประมาณนี้นะ คุณสิ้นหวังกับความรักในอดีตนะ คนในที่ไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนผู้หญิงที่ชอบจมปลักอยู่กับอดีต ขี้ใจน้อย ร้องไห้ ความรักของคุณน่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะชอบเอาเรื่องอดีต เก็บมาคิดแล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ตลอด อันนี้คือเหมือนคนเขาเรียกว่าคนเป็นโรคซึมเศร้านั่นเอง แต่คุณรอความหวังนะ คุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่กับคนใหม่ คุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่กับคนใหม่ เหมือนคุณน่ะกำลังรอความหวังอยู่ นี่คือการรอคอย New Love ทุกวันนี้คุณทุ่มเทไปกับเรื่อง การเรียน คุณอยากเรียนต่อ คุณชอบอ่านหนังสือ คุณกำลังคิดอยากเรียนต่อ นี่คือไพ่ที่หมายถึงว่า คุณมีดวงที่จะได้เรียนต่อปริญญาโท ด็อกเตอร์ คุณคิดว่าถ้าคุณน่ะไปเรียนเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยก้าวหน้าได้ อย่างน้อยอ่ะช่วงที่คุณกำลังเรียนเนี่ย คุณจะได้ไม่มาหมกมุ่นในเรื่องความรัก บทสรุปเนี่ยมันได้ Magician คือ คุณจะกลายเป็นคนที่เจ้าชู้ไปเลย Magician เนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งฉลาด แต่ในด้านความรักเนี่ย คุณไม่ยึดติดกับใคร คุณไม่ยึดติดกับใคร คุณจะมองว่า ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่เขาคงมาเอง อะไรประมาณนี้ คือคุณไม่ยึดติด คือคุณคิดว่าถ้า การที่คุณรักใครสักคนหนึ่งอะ แล้วมันไม่สมหวังเนี่ย คุณจะมองว่า เขาก็คงไม่ใช่เนื้อคู่คุณ คุณยัง ต้องตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการต่อไป นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าอดีตก็คืออดีต อนาคตเนี่ยฉันขอเลือกเอง อดีตก็ให้มันจบไป อนาคตเนี่ยฉันอยากเจอคนที่มันใช่ คุณอยากเจอคนที่ใช่ คุณอยากเจอคนที่คุณรักนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำด้วยไพ่โรแมนต์นะคะ ไพ่ โรแมนติก ไพ่โรแมนติกนางฟ้านะคะ Romance Angel Romance นะคะ ก็คือเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆ ไพ่ Romance Angel เนี่ยก็จะเป็นไพ่ที่เน้นดูความรัก ล้วนๆ Unrequited Love เป็นรูปสาวสวยที่มีผู้ชายมาจีบนะคะ Unrequited Love เทวดาหนุนนำให้มีผู้ชายมาตกหลุมรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้มีคนมาตกหลุมรัก Reconciliation Someone from your past is returning to your life. Return คนรักเก่าจะกลับมาคืนดีด้วย โอ้ เฮ้ย ได้หัวข้อแล้วเขียนก่อน ได้หัวข้อแล้ว ราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คน รักเก่าจะ กลับมา คืนดี นะคะ แล้วก็ เนี่ย ส่วนใบนี้ก็คือ There's not enough attraction or chemistry to keep this relation going คือคุณแบบ charming มากอะคุณน่ะเหมือนกับว่ามัน attraction กับคนที่แบบ attraction or chemistry คือคุณจะเจอใครบางคนน่ะที่มันเคมีตรงกัน คุณจะเจอใครบางคนที่มันคุยกันถูกคอ เคมีเดียวกัน เป็นขาล็อกเหมือนกัน ถ้าคุณเป็นสาย rock and roll อ่ะ คุณก็จะเจอคนที่เป็น rock and roll เหมือนกัน คุณจะเจอใครบางคนที่มีรสนิยมแบบเดียวกัน เช่นคุณเป็นพวกซาดิส คุณก็อาจจะเจอผู้หญิงที่ชอบซาดิสอะไรแบบเนี้ย คือคุณจะเจอใครบางคนที่รสนิยมเนี่ย เหมือนคุณ แล้วก็มีการตกหลุมรักนะ มีแรงดึงดูดอันทรงพลังด้วยแรงดึงดูดที่ทรงพลังเนี่ย มันก็จะทำให้แบบเกิด spark แบบเหมือนน้ำมันกับไฟมันต้องกันอะมาดูใบสุดท้ายนะคะ เหมือนน้ำมันกับไฟมันต้องกัน มันก็ดังปุบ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 เนี่ยนะคะ ใบสุดท้ายเนี่ย ได้ไพ่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็น นี่คือสาวชาวกรีก สตรีชาวกรีกได้นำดอกไม้ไปถวายให้กับเทพเจ้าค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความรักจะสมหวัง ไปไหว้พระตรีมูรติ ไปไหว้พระแม่ลักษมี ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ แต่จริงๆแล้วการขอเรื่องความรักเนี่ย เขาไม่ค่อยขอกับพระนะ เขาจะขอกับเทพมากกว่านะคะ คือถ้าคุณอยากสมหวังในความรักนะคะ ไปบนศาลหลักเมืองก็ได้ บนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากสมหวังในความรัก ถ้าคุณต้องการสมหวังในความรัก ให้ไปบนบานศาลกล่าวกับศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าแม่ อะไรแบบนี้นะคะ ให้ไปไหว้ขอเทพค่ะ ให้ไปไหว้ขอเทพเจ้านะคะ ไหว้ขอเทพนะคะ ไหว้ขอเทพ จะสมหวังในรัก ถ้าคุณคบกับแฟนมา5ปี คบกับแฟนมา5ปี มันยังไม่ขอกูแต่งเลย คือเหมือนคุณคบกับแฟนมา5ปี มันยังไม่ขอแต่งเลยอะ ไปไหว้ค่ะ พระตรีมูรติ พระพิฆเนศ ช่วยได้ค่ะ ไปไหว้พระพรหม เจ้าแม่กวนอิมก็น่าจะได้นะ ไม่แน่ใจ น่าจะไหว้พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพที่เกี่ยวกับความรัก ความมีเสน่ห์ ความร่ำรวยนะคะ สวยและรวยมากนะคะ ไหว้พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศได้ พระพิฆเนศเนี่ยไหว้ขอได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แล้วก็ไหว้ตรีมูรติ ขอเรื่องความรักนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ